ดูดูดู โอ้โห ดูเนื้อ โอ้โห ขออนุญาตราดน้ำตำ มากินตำปูม้ากับผักสดๆ รอบสวนกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูวิธีการตำก่อนเลย ไป ขั้นตอนแรกพริกกระเทียมใส่ลงไป ตำ ต่อไปใส่มะเขือเทศ มะเขือเครือ มาเก็บที่ต้นเลยครับ นี่ลูกสุกมันซุกอยู่ข้างใน <laughs> ใส่เลย ผงชูรสใส่ลงไป น้ำปลาร้า น้ำปลานิดนึง ต่อไปใส่น้ำตาล มะนาวบีบลงไปเลยครับ ใส่เปลือกลงไปด้วย ใส่น้ำมะขามเปียก ยั่วเลยครับ สูตรเด็ดครับเพื่อนๆ ของเราจะใส่พริกป่นด้วย ไงใส่ตากุ๊บเลย <laughs> โอ้โห ลมก็พัด <laughs> ต่อไปก็ใส่ปูม้าเลยครับ นี่ ชิ้นใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆ ใส่ลงไปให้หมด ผักชีไปเรื่อยใส่ลงไป จากนั้นก็คนเลยครับเพื่อนๆ ไม่ต้องตำแล้วนะฮะ เดี๋ยวมันจะเละ สีสัน น่ารับประทานมาก เรียบร้อยแล้ว เทใส่จานเลยครับ โอ้โห เป็นตาแซ่บแท้ เดี๋ยวไปกินกับผักสดๆ กัน ตำปูม้ากับยอดฟักสดๆ มาเพื่อนๆ อู้ หก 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 โอ้ย ปูม้าแบบสดมากเพื่อนๆ เอ้ย บอกเลย ตักน้ำราดก่อน อันนี้คือมันมันนะเพื่อนๆ อย่างกับปูไข่ ขออนุญาตแล้วกัน รับชมตอนกี่โมง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ <laughs> ขึ้นฟีดตอนดึกๆ ต้องขอโทษขออภัยด้วย ดูดูดู โอ้โห ดูเนื้อ โอ้โห แล้วแบบ ขออนุญาตราดน้ำตำ <laughs> คือแซ่บมากอะเพื่อนๆ มา สาม สอง หนึ่ง ฟินมาก <laughs> ตำปูม้ากับยอดผักกระถิน แล้วดูไข่ดูเพื่อนๆ ไม่ใช่ไข่ มัน มัน ดูผสมมันกับเนื้อ <laughs> ซดน้ำหน่อย ขออีกหนึ่ง ถึงข้างหลังเป็นขี้นก ผมก็แซ่บคือเก่า <laughs> ตำปูม้ากับลูกแรดิช นี่ปลูกเอง <laughs> เฮ้ย คว่ำ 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 เดี๋ยววางก่อน เดี๋ยววางก่อน มา นี่ ชัดๆ ล้าง เดี๋ยวเพื่อนๆ ว่าผมไม่ล้างอีก โอ้ย เนี่ย ใครเคยกินบ้างครับ รสชาติเหมือนหัวไชเท้า หัวไชเท้า <laughs> มา มา เพื่อนๆ คิดดู ชิ้นใหญ่ตอนใหญ่ขนาดเนี้ย เนื้อมันจะขนาดไหน ใครที่เคยกินรู้เลยว่าฟิน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองหิวคนเดียว <laughs> ส่งไปให้เพื่อนๆ ของคุณดูด้วย <laughs>